สวัสดีค่ะ ฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ วันนี้วันที่สองกันยานะคะ เดี๋ยวจะมาดูด้วงยี่สิบห้าวันนะคะ ตัวนี้ด้วงครบยี่สิบห้าวันแล้ว แต่ว่า เออมันจะมีตัวที่โตแล้วนะคะ พอดีเก็บแล้วรอบนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ด้วงยี่สิบห้าวันนะคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบห้าวันนี่โตโตมากนะคะ เห็นไหมเนี่ยยี่สิบห้าวันค่ะ เยอะมากเลยอาหารก็หมดนะคะ ตอนนี้เก็บไปแล้วนะคะ รอบนึงละ เดี๋ยวมาดูอีก ดูนะคะ อันนี้ยี่สิบห้าวันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เยอะเลย มีพ่อแม่พันธุ์เหลือด้วยนะคะ เก็บไม่หมด ตัวผู้ค่ะ นี่นะคะ เยอะเลย นี่ค่ะ ยี่สิบห้าวันนี้คือโตแล้วนะคะ อีกสักสี่ห้าวันเนี่ยวันเสาร์นี่เก็บเข้าฝักได้หมดเลยนะคะ เก็บทำพ่อแม่พันธุ์เก็บขายได้หมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยค่ะ อาหารหมดเลยนะคะ แบบนี้เขาเรียกอาหารหมด ตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ อ่า นี่นะคะ อาหารหมดแล้ว ต้องเติมกันแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาอยู่ข้างบนกันหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ข้างล่างก็ใช่ เนี่ยค่ะ พ่อแม่พันธุ์ตัวนี้มันแก่ก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ พ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ นี่นะคะเดี๋ยวนะ เออ เนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเอาแล้วรอบนึงนะคะ เก็บไปแล้วรอบนึง ตัวนี้ ตัวนี้คือเราต้องเพิ่ง จะเติมอาหารนะคะ เติมอาหารไว้เพื่อให้รุ่นเล็กของมันนะคะ รุ่นเล็กของมันโตขึ้นนะคะ นะคะ เยอะมาก ดูนะคะ เยอะมากเลย นะคะ ตัวนี้ยี่สิบห้าวันนะคะ ตัวนี้ยี่สิบห้าวันเริ่มจะเหลืองแล้ว นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ ถ้าตัวไหนไม่เยอะ โทรศัพท์หลุด <laughs> เอาใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ทำไมมันเยอะจังเลยอะ เอายังไงดี เยอะเกินไป อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โห มันต้องเติมอาหารแล้วตัวนั้นอีกรุ่นหนึ่งอะค่ะ อีกรุ่นหนึ่งตัวเนี้ย เยอะมาก อึ๊บ เนี่ยค่ะ เยอะมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอเติมอาหารตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เยอะเกินไป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ